เข้าห้องน้ำนะทุกคนจ่ายบัตร จ่ายบัตรห้าบาทราคาก็ห้าบาทเข้าอันนี้ข้างข้างในห้องน้ำนะคะ เอาบัตร เอ ที เอ็ม มายื่นใส่ตรงนี้ห้าบาท เข้าไปในห้างผู้คนก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ถ่ายให้ให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวมันไปติดหน้าผู้คนนะคะทุกคน มาดูบริเวณข้างนอกดีกว่านะคะเพราะว่าเข้าไปในห้างมัน คนเยอะเดี๋ยวมันไปถูกถูกกัน หน้าผู้คนนะแม้แต่ท่านผู้ชม แล้วก็มีเพลงมีอย่างที่เขาเจ้าเปิดเนาะจากพยานมันไปติดลิขสิทธิ์เขาเนาะ ดูข้างนอกเนี่ย นะคะ มาซื้อของเตรียมแบบว่าใส่อัน อันมากับพ่อบ้านแต่ว่าไม่ได้ไปเดินกับเขาหรอก เพราะว่าเขามาหาซื้อของซื้อหยังเตรียมอันของขวัญให้กันนะแม้แต่ท่านผู้ชม ออกมาข้างนอกเป็นมืดๆสลัวนะคะทุกคน มาเดินเล่นในเมืองแป๊บหนึ่ง ท้องฟ้าสีแดงสวยมาก นี่แผนกเครื่องสำอางนะคะ วันนี้มาเที่ยวห้างกันนะทุกคน ดูหลายๆอย่าง ถุงเท้า มันเท่าไหร่วะเนี่ยถุงเท้าเนี่ย จากอีกร้านหนึ่งสู่อีกร้านหนึ่ง ทางนี้ด้วยนะคะ คนเยอะแต่เราไม่ถ่ายผู้คนให้ให้เห็นนะคะ เพราะว่าตามห้างตามหยังเนาะจ้ะเนาะ ย่างมา บริเวณลานลานจอดรถละ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นถ่าละ ไปหม้องอื่นต่อจ้ะ